ดีนะครับเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีนะครับวันนี้เราจะมา แลก คูปองเกมคุกกี้รันกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ ใส่ให้ดูนะครับว่าจะได้อะไรนะครับ รอสักครู่นะครับ มาครับ อย่างแรกเอาอันนี้รับที่เซนสมา ครับอย่างแรกค่าที่ตั้งค่าครับ แล้วก็คูปองล่างสุดนะครับเมื่อกี้ อีเวนต์คูปองรายวันครับแล้วก็ใส่ไปเลยครับ A double L นะครับ O V E R นะครับ T H E นะครับ W O R L D นะครับ สำหรับคนที่เขียนไม่ทันเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ โอเคก็จะได้บาทรายวันมาแล้วครับ เรามาเปิดกันดูครับว่าจะได้อะไรนะครับ ได้แพ็กการ์ด A ถึง S บวกนะครับ เปิดดูครับได้แล้วครับ ได้เป็น S Victoria นะครับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ